ก็สวัสดีทุกคนครับผม ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มครับผม เพิ่งเก็บผักออกจากรางเสร็จครับผม เนี่ยครับผม รางโล่งเลยครับผม เก็บผักออก เพราะว่าผักมันเป็นเชื้อราครับผม น่าจะมาจากท่อครับผม ทำให้เชื้อรามันมาเกาะที่ผักครับผม เนื่องจากท่อมันอาจจะไม่สะอาดหรือว่าอะไรครับผม ทำให้ผักมันเป็นเชื้อราได้ครับผม ก็เลยทำการเก็บผักทิ้งทั้งหมดครับผม เนี่ยครับ สี่โต๊ะเนี่ยที่เห็นอยู่ครับ ก็คือเก็บทิ้งหมดเลย แล้วก็ทำความสะอาดรางครับผม ก็เอาน้ำออกจากรางให้หมดครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดถังครับ เนี่ย ก็ล้างทำความสะอาดถัง แล้วก็เช็ดทำความสะอาดข้างในครับผม อาจจะไม่ได้เท่าไหร่ครับผม ก็คือเช็ดเท่าที่เช็ดได้ครับผม แล้วเสร็จแล้วเราก็จะวนน้ำให้มันล้างพวกคราบสกปรกออกครับผม แล้วก็ใช้ผงซักฟอกครับผม ใส่เข้าไปในถังครับ แล้วก็ปั๊ม ปั๊มเข้าไปให้มันวนครับผม วนไปทีละโต๊ะเพื่อให้มันทำการฆ่าเชื้อโรคครับผม ก็เดี๋ยวลองทำวิธีนี้ดูครับผม เพราะว่าปลูกมาประมาณ 4-5 เดือนยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ครับผม ก็เป็นประสบการณ์ครับผม ก็สำหรับใครที่เคยเจอปัญหาแบบผมนะผมก็สามารถแนะนำหรือว่าบอกได้ครับผม เพราะผมก็ยังไม่เคยเจอมันครับผม เป็นครั้งแรก นี่ครับทิ้งหมดเลย ก็รู้สึกเศร้านิดหน่อยครับผม เป็นประสบการณ์ครับผม ไม่เป็นไรครับผม ก็เดี๋ยวเริ่มใหม่ครับผม ก็ยังเหลือแค่บางส่วนครับ เนี่ยเหลือ ที่เหลือครับผม เหลืออยู่สี่โต๊ะครับ เนี่ยเหลืออยู่สี่โต๊ะ นี่ครับ ก็ยังไงใครที่ดูคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ก็สู้ๆครับ บอกตัวเองนะครับผม สวัสดีครับ